ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งรถดั้มซิ่งขนดินเนาะพี่น้อง ล็อกกี้ สีขาวเนาะพี่น้องเนาะ สีหยังพี่น้องตัวนี้ มาเบิ่ง 4708 เนาะพี่น้อง ทำการดึงล็อกกี้เนาะ การดึงล็อกกี้ สิเป็นจั่งใดพี่น้อง 4708 พี่น้อง คูโบต้า 4708 โอ้ ขึ้น โอ้ มันหนักดินอยู่ท้ายมัน <laughs> ดินก้อนใหญ่ปิดฝาท้ายเนาะ อาศัยแดดมื้อสองมื้อพี่น้อง มาถมสถานที่ ล็อกกี้นะครับพี่น้อง 195 แรงม้าพี่น้อง โอ้ ยาง 900 พี่น้อง เบรกทิฟฟี่ คันนี้ก็ดี เป็นหยังกะมีอุปสรรคเล็กน้อยเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการถมดินก็เลย มันเข้าหน้าฝนมาเนาะ เรียบร้อยแล้ว ป้าไปบัดนี้ ลำอีก 4708 พี่น้อง ดันดิน นี่ โอ้ เอา มื้อนี้สนามนี่ก็คือจับแต่รถแรงๆ เนาะพี่น้อง ลงสนาม <laughs> คันนี้ก็ยาง 825 เนาะพี่น้อง 210 แรงแรงลงสนามนี่พี่น้อง รุ่นบ่แรงนี่ลงบ่ได้ เพราะว่าดินมันบวมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตก แต่หัวก็แดดเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกเนาะ โอ้ เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ดินก้อนใหญ่พี่น้อง ติดฝาท้ายแล้วมั้งผมว่า รอบนี้ก็ได้ เอ้า แต่ว่ารถแรงพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังว่าซั่น รถมันแรง เพียงท้ายก็สิลงโตกันเนาะ แรงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งอีกคันต่อไปพี่น้อง เอา โอ้ สีเขียวใบไม้พี่น้อง ล็อกกี้คันนี้ก็เลย โอ้ ดินติดท้ายพี่น้อง ยกล้อบ่ เอา ยกล้อเลย โอ้ กึบ โอ้โห โอ้ โอ้ แฮงคักแฮงแน่พี่น้อง โอ้ จนยกล้อพี่น้อง <laughs> ยาง 900 ว่าบ่มีปัญหาพี่น้อง ลงสนามนี่ แล้วก็เคียงแฮงนำเนาะ เอา ถ้าเบิ่งคันต่อไปพี่น้อง เอา กลับมาอีกแล้วพี่น้อง คันขาวเฮา โอ้ 195 แรงม้า โอ้ ถอยเข้าไป โอ้ ไปขึ้นยากพี่น้องเลย ตรงนี้อุปสรรครอบนี้พี่น้อง ยาง900เพิ่นก็ว่าดีพี่น้อง ดินซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ ไปได้นะพี่น้อง เอามันเดี๋ยวมาอีกแล้ว เอา โอ้ยเบิ้ง เบิ่งรถไถต่อพี่น้อง LC 708พี่น้องครับนี่ บ่แม่น50คือหมู่เนาะ มาปรับสถานที่ให้ รถเพิ่น ได้เทดินแบบง่ายๆว่าซั่น ปรับทางลงเนาะ เอามาคันแรงแห้งมาอีกแล้วพี่น้อง 210 ถอยเข้าไป โอ้จึ๊บ โอ้ โอ้ผ่าน ไป210มันก็แห้งพี่น้องเลย เหยียบจวดจวดเพื่อน ไปเบิ่งขั้นต่อไปพี่น้อง เอาเลย เอาไปจำเลยเด้อ
รถเรามันยางไงตามใดตรงนี้ก็อยู่ คันขาว
เออ คันขาวยังบ่แห้งเท่าคันนี้น้อยเนาะ คันนี้เคียงดีกว่ามั้งนี่ โอ้ เอา โอ้ บ่อยู่เว้ย ขึ้นได้เฉยว่ะ เออ
สมสารเรียกเอาคันนี้ ข้าหมูแลน กับหัวยาวมาแต่โนนสว่าง
เออ เอาไป เอาเบิ่งอีกพี่น้อง เงินต่อยกันเด้อ <laughs> เอา โอ้ แฮงคัก โอ้ ว่าสิมาเบิ่งเด็ดๆ แน่ก็ดี บ่ได้ซ้ำ ไป เอาสิมาเบิ่งบืนขี้ตมแน่ก็ดี <laughs> โอ้ แฮง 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 เอาไหม เอาไหม ถอยเข้ามาในไหมเด้อรอบหน้า โอ้ ถอยเข้าไปก็ยังบ่จมเว้ย เก่งเว้ย 210 พี่น้อง เอา โอ้ แฮงสุดๆ เลย โอ้ แก่นแล้ว แก่นแล้วแถวนี้เนาะ บ่ล่มละมั้ง โอ้ งานถ้อยแก่ใกล้ๆ เนาะนี่เนาะ โอ้ สิบ่ได้มื้อละบักหลายเที่ยวอยู่บ่นี่ เอา โอ้ย โอ้ อ้ายนั่งบ่ทันเหยียบสายฟ้าแลบเลยเว้ย โอ้ย โอ้ แฮงคักแฮงแน่ตัวนี้ก็ดี โอ้ มันตั้งขึ้นแบบเอียงๆ สิวะ ดั้มมันคันนี้ไหม หรือมันหนักข้างนี้บ่ โอ้ ลองเบิ่งว่ามันติดบ่ติดบ่ ดินบ่ได้เปียกน้ำมาได้นะติดดีว่า อ้าว
นี่เบิด ว่า ถ้าฝนบ่ตกมื้ออื่นก็บ่เป็นหยังดอกว่า
ข่าวว่ามีฝนบ่เลยฮะ
ว่ามีอยู่เลย
อ๋อกันแห้งแรงสุดๆ สนามนี้ต้องมีแต่คัน แรงๆแห้งๆนะพี่น้องจังสิอยู่ได้ คัน175นี่อืดเลยเนาะถนนจังซี่เนาะทางสิ เออ อ้าวไป คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ